สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชายเบียร์บ้านเรานะครับผมวันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง บุญกฐินคืออะไรนะครับผมซึ่งนะครับผม บุญกฐินนะครับผมก็คือ เป็นศัพท์ในพระวินัย ปิฎก เนรวาทนะครับผมซึ่งเป็นชื่อเรียกผ้า ไตรจีวรนะครับผม ที่พระพุทธเจ้าครับผมทรงอนุญาต
เดี๋ยวว่าอีหยัง
ให้พระภิกษุผู้อยู่จำพรรษาครบ3 เดือนแล้วนะครับผม ซึ่งสามารถ รับมานุ่งห่มได้นะครับผมโดยเรียก คำว่าการทอดกฐินนะครับผมซึ่ง หรือการ กราบกฐินนะครับผมเป็นจ กรรมประเภทหนึ่งนะครับผมตามพระวินัย ครับผมบัญญัติ ว่าที่มีกำหนดผมเวลานะครับผม คือพระสงฆ์ นะครับผมซึ่ง สามารถ กระทำ สั่งสมนะครับผม นี้ได้นับตั้งแต่แรม1 ค่ำเดือน 11นะครับ ครับผมก็ จบลงไปแล้วนะครับผม ถ้าใครชอบ EP นี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมซึ่ง ถ้าใครได้มาฟังคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับผมขอให้ได้บุญนะครับผม ขอให้สุขภาพจิตใจสุขภาพกายนะครับผมแข็งแรงนะครับผม ทำสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับผม ก็ผมอยากฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมใครเดินทางวันออกพรรษานะครับผมก็ ระมัดระวังด้วยนะครับผมเรื่องรถเรื่องรานะครับผมเพราะว่ารถเยอะมากนะครับผม และสุดท้ายนี้ก็ต้องขอฝาก EP นี้ด้วยนะครับผมเกี่ยวกับว่าการ ทอดกฐินนี่คืออะไรนะครับผม สำหรับ EP นี้ช่องชายเบียร์บ้านเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ